สบายดีป่ะลุง
สวัสดีปะลุง
บัดนี้อ่ะอีละ
สบายปะลูกพ่อพ่อกับช่างสละ
อีร้อยเห็นยังลูก หดพักให้มันใหญ่ไม่พักจนตาย <laughs> น้องยิ้มก็หดซอยบ่
ตัว นั้นนะจะตายเบอ
อ๋อ ไอ้ยิ้มก็หดซอย น้องบ่ไอ้ยิ้มก็ได้ หาหันหน้ามาดู เดี๋ยวหน้ามา ยิ้ม ยิ้มยิ้มเร็วพากันยิ้ม <laughs> เอาหดจนมันหุงพอเด้อ <coughs> ไปใช้บัดนี้ยิ้ม น้องยิ้มกับแม่เพิ่นเอาปลามาให้แต่ว่าเอามาให้ทำบริถ่ายดอก เพิ่นเอาปลาคอมาให้ยาย อย่าอีร้อยอย่าบีบอีร้อยอย่าบีบเออเห็นมันแล้วเฮ้อ เออ เอา คือยาไว้แท้ หายยิ้มฮดเปลี่ยนที่กันเออ อย่าสายเด้อยิ้มเด้อ ดีใช่แล้ว พักจนหยุบ
ไอ้ดำที่จะรถข่อย
ไอ้ดำพาบิ
เฮ้ยจนหัวคน
<coughs> ไอ้ดำเราเต็มนี่บ่
เอ้ยดำหยุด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 ทำเรื่องนะสิพัง
โอ้สบายดีป่าลุงทำมาหดสวนนะ
อย่ามาแย่งนะดำ
โอ้ย
เฮาสิให้ น้องยิ้มกับน้องมินฮดน้องดำบ่เกี่ยว
เออบ่เกี่ยว
อืม
เอาใส่หมองใหม่ในร้อยให้มันหงหงโลด
หนักมากนี่ผัดบอลใจ
ดีทางหลังเจ้านะ <coughs> เดี๋ยวปล่อยปล่อยกินหญ้าโลดโตกับผีโต
มันคุณเด้ คุณ มดตีหนึ่ง
อ๋อหดแต่นั่นแหละ อ้าวทีมเผือกกับเขามาอีก
พี่เผือ อาบน้ำบอก
ยิ้มสิใหญ่กว่าบักดำนะ
อยากมาดำ
ไอ้ดำให้ยังแก่ครัว
อ้าวบอกไปกินยา อันนี้ค่ะ
ไปถองหญ้าก่อนจังปล่อยมันมากิน
ออกกลางนี่ดีกว่ามั้ง
เออ
ต้นที่สร้างมันก็
ก็มันก็ทิ้ง
ต้นมันก็ทิ้งกันโคตร
เจียงยัง
เพียงต้น
เจียงอึ่งเหาะ
เพียงอื่นหัวออก เหมือนเลย พูดสิคะ
เออโหแต่พักอันเดียวมันอัน อย่าบีบบ่ต้องบีบโหแต่พักกันอีเลิศ ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงแล้วโหดเด้อ
มาฉีดสวยนะ มาฉีดสวยนะ อย่านะ อย่านะฉีดสวยนะฉีดสวยนะ แรงกายไปเลย ไม่ได้อาบน้ำเลย
อาบให้ไอ้มิอาบให้ไอ้ ไอ้ยิ้มเนี่ย
อยากได้ เดี๋ยวเลยต้นนี้มาติ้งหัวก่อนเลย หัวทางนี้ มาเลี้ยง
ทั้งโดนก็ใส่รถดำ ทั้งโดนทั้งนี้ก็ทองให้งัวมันใกล้คุ้ยบ่ได้นะ
มาเลี้ยงหัวเด้อ น่าที่สุดไหม
ข่อย ข่อยสีดแน่ ไปสิว่ากูสีดแน่ ข่อยมินนี่จัดการได้ นั่นเลย
น้อย
ตึงตึงอาศัยเอวก่อน ร้อย เอ้า เอ้าตกลงอาบน้ำฮืนโหดชวนเดี๋ยวนี้ บ่
ไปผ่าน
เอ้า
โอ๊ย
อีเผือก ควายไม่ใช่บอลเลยเฮ้ย หลังจากหกสวนแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งงัวควายกินหญ้าต่อพอสีมือสีมือสี่หนุ่มสุชาเทพ หาไผ ว้ายเจ้าบ่เกี่ยวมันนะ
หนึ่งสองสามสี่
เอามาถอกทางนี้เฮ้ย
ห้าหก ห้า หาคน ที่หาคนตอนหา ตอนมาเลี้ยง
เฮ้ยตอดน้ำบ่สีเหลืองควายจักเถื่อ ว่าไป
เฮ้ย
ร้อยๆอีจูเนียร์
จูเนียร์
หนูน้อยก็มัน ไอ้ยิ้มหดชวนในหานาทีหนึ่งบ่จบคลิปจ่อย ยังมันคือไล่กันสวดๆเลย รถก็ข้อขาดอีก รถข้อขาด รถไทย ไปจอดเถอะ
ไป
บ่แล้วว่าสิไปจอดเอาว่า รถตู้ว่าสิให้คนอื่นไปจอด หัวใครแต่ว่ามันขึ้นมาหอดพี่ มาเบิ้งอะไรแล่นซิกส่งดองย่านคุย
หันน่ะไปจอดได้อยู่บ่นี่
ได้
หันน่ะไหน
ลุดตุบเลย
บ่
จะได้กะมันว่าได้อยู่มันว่า
คันบ่หันอันนี้บ่หันไม้
ของเฮาก็ เออ
โอ้ย
นี่ หันเอาทางไม้บ่
พี่สิหันมาไปไหนเนี่ย
บ่ได้หันเอาออกแต่ไม้บ่
บ่
โอ้ยเอาไปหลายๆเนาะป้าเอ้ย สบายดีพี่น้อง ข้าวไล่พี่น้องเอ้ย รถข้อขาด ล่างนำทีม
เฮ้ยเขาว่า เมียม่านบ่ให้พามาเผา
ไป
คอยม่าน
อ๋อไม่ใช่ดิ
<laughs> ข้อเสือข้อเสือเจ้านะจะคือบ่เผาดีนี่
จ้า
เอาไปบ่เอาออก
ใช้บ่วงนะ อะไร
ลืม
<laughs> ยังบ่เอาออกอยู่เลย
เอากันแล้ว
อันนี้ ข้าว
ปะว่าเพิ่นเอา เผือกมันมาให้
หวานมันบ่
หวานเผือกหวานจักอีหยัง
อย่ามาใกล้เลยเฮ้ย
ไปยังเคย
โลเละโลเละอยู่บนบ่
กูไปขอสิยาน
โอ้โห เออคันมันนะเขาบอกให้ผ้ามาผ้าเอาบ่
เขาบ่ให้คนม่านผ่า
อ๋อ แสดงว่าคอยผ้าได้คือเขา
อืม
ตั้งแต่เจ้าบ่ได้มา จักสิพอกินหรือบ่พอกิน
ใช่บวง เดี๋ยวไปใกล้บ่สิหนู
น่าสิพอกินอยู่ดอก
โอ้ย
ให้เขาเมียนให้มันมีซ้ำหมา
เนตาตี บ่สินมาได้ร้อยบ่บ่ได้มักพร้าวมาซั่นเฮ้ยหมอว่า
มาเลยเฮ็ดหน้าเลยกระทำมาข้าวโล พอดีกิน
กินอะไร
อ้าวมันก็สมแท้
ผมมากินดอกแซนนั่นนี่นะ
เพราะตัวเต็ม ส้มสมเลย
มาขอชิม
ก็บอกกิน
อืมมันแม่จริงชิมบ้าง
ถึงเยอะ
อือฮึ จมจะบ่ต้องกินกันยัง แซ่บบ่
มันจุ
อ้าวโดนเหรอ <laughs> เอ๊ะ โดนหลอก ข่อยบอกว่าถอกอยู่ทั้งเทิงทั้งเทิงเพิ่นยังไปถอกไกลกัน
เอากระทะเครื่องกับมี
หืมพี่ ตอนบักดำมันถอกแล้วมันถอกอยู่เทิงพี่
ก็ยังสอบหนึ่งนะเด้
โอ้ยมีแต่ขี้ดินบ่เป็นตะกิน <laughs> บ่กินน้ำดอกมินเลยขอชินสกปรกแท้ๆ
นะ มาลอย บัว
ให้กินเลยเฮ้ย
เดี๋ยวสิชิมมึงก่อน
บ่ข่อยกินก่อนข่อยมัน
กินเนี่ย กินนี้มาดิ
จับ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 
ขอบใจคนละแม่ลอยข่อยเอามาให้เจ้าโดยเฉพาะเด้ เออบ่ขอบใจเฮาอีก
ขอบใจพอดิน มา
ตายไปขอที
อืม เปิดเอามาลายกว่านี้ เอาดู มืองาเอามาลายกว่านี้
นี่เอามาลายกว่านี้
เอา
เห็นนู่นน่ะเลย เอาตกลงพยางมา
ยังกันแล้วท่านเห็น
มาแมงคอยกันเนี่ยเนี่ย
ยัง
มาแมงคอยยากเจ้า
เอ้า
เจ้าไปเสียมาบนมือ
ไปฮอนดีพี่น้อง ไปทีมศพ ไปงานศพ
ติมโทกไป
งานศพละบ่าว
ระเบาใกล้บ่
ยัง
ระเบาใกล้บ่
ใกล้แล้วจังไป
บ่ได้ใกล้ติ
เอ้า
ฮือหักเอา <laughs> ทางนี้ก็ได้
เบิ่งไปเบิ่งหญ้าให้งัวก่อน
ไป